เฮ้ยเฮ้ย
Say it to my face if you mean it.
มัน เอ้ยเอ้ยเอ้ย เฮ้ย เจ๋ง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 
Say it to my face, but you won't. I know I'm not losing,
ยินดีต้อนรับสู่เกม Minecraft นะครับ
but I'm
ซึ่งจะเป็นเกมที่เปลี่ยนพอเถอะมันยาว พูดทีไร ลิ้นพันทุกทีนะฮะ คือเราตอนนี้เราก็ได้สร้างมาตรงนี้อย่างนี้นี่เองนะอ่า ก็คือจะเป็นการต่อไปที่ฟาร์มเหล็กเลย ซึ่งเราจะไปเอา minecart ก่อนนะฮะ โอเค นะฮะ เดี๋ยวเราจะเอา minecart นะขนส่ง เอ็น พี ซี นั่นเองนะฮะ ทั้งหมดห้าคันนะฮะ หนึ่ง สองคันนะคะ สามคันอยู่เลยนะฮะ โอเคนะฮะ ที่บ้านจำได้อยู่ว่าเราเก็บไว้ที่บ้านด้วย เอ่อ ขาดอีกสองคันเนาะ นี่คือหน้าตา เอ่อ ฟาร์มเหล็กนะฮะ สามคันนะค่ะไปที่สามคันนะฮะ หนึ่ง สอง สาม อ่ะโอเค ถูกต้องนะฮะ แล้วเราก็ <laughs> เฟอร์นันเฟอร์นันเฟอร์นัน ไม่ใช่ อ่า อ่า มาได้อย่างนี้เสร็จปุ๊บนะฮะ ท่านนะฮะ ท่าน ท่าน where is ท่าน what is ท่าน ท่านคืออะไร โอ้ย มาเอาถ่านนะฮะ เดี๋ยวนะ ถ่านเราเก็บไว้ตรงนี้ ใช่ใช่ใช่ นี่ไง เอามาเยอะๆเลย เออ ฮะ ได้เวลาลาก เอ็น พี ซี แล้วนะฮะ ลากคอ เอ็น พี ซี นะฮะ นี่คือรางที่เราจะต้องใช้ในการลาก เอ็น พี ซี นั่นเอง ซึ่งเราไม่ได้แก้ตรงตรงนี้อ่ะ ในส่วนตรงนี้ เออ โอ้โห ทำไมมันเยอะอย่างนั้นเล่า เฮ้ย อย่า เห็นนะ เออ เดี๋ยวตัดรางแต่ตรงนี้เลยนะฮะ เดี๋ยวเราขุดรางก่อนนะฮะ เพื่อความประหยัด โอ้โห ไอห่อเต็มเลย เราจะใช้รางจากตรงนี้ก็ได้นะฮะ ไม่น่าขุดเลยเนาะ เฮ้ย ไม่เป็นไรฮะ เดี๋ยวเรามาซ่อมฟาร์มทีหลังนะฮะ อะไรลูก เอ็น พี ซี อยากขึ้นไปตายเหรอ เอาดิ เอาไปวะล่ะ ไปไปกับไปกับพี่ไหมล่ะ ฮะ คุณพ่อครับ กรุณานะฮะ หุบปากได้แล้ว มีคนบอกห่อห่อใช่ครับ ผมจะหุบปากครับ สัญญา เราจะขุดให้มันออกมาเลยเหรอ เห็นนะ โอ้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 ยเอาอีกแล้วเหรอ อย่าให้เราได้สังหารนะ อย่านะ เราไก่ไว้มือซ้าย เอารถไฟออกมา เราใช้รางเก่านี่แหละฮะ เอ้ย คุณ เอ็น พี ซี ครับ คุณสามารถขึ้นมาห้าตัวได้นะครับ ก่อนที่เราจะสังหารคุณนะครับ คุณช่วยขึ้นมาดีๆนะ อย่าให้ได้สังหารนะ ขึ้นสิ ขึ้นสิครับ เอ้ย มันก็รถไม้ค้านะ ไม่ขึ้นเหรอ อ๋อ ดีมากนะฮะ ไปหนึ่งตัว ตรงนี้เป็นถือเป็นหาดีกว่า ตรงนี้เป็นเรือธรรมดา นี่ทำอย่างนี้นะ เราวนรอบดีเลย เอ็น พี ซี จะลงไปทำไมเรา ลงไปหาพระแสงอะไรเรา เอ้ย เอ็น พี ซี หลบไปดิ เดี๋ยวนะ เอ็น พี ซี ก็บอกให้หลบไปไงเรา เอ้ย อย่าดื้อนะ อย่าดื้อนะ มันไม่ดีนะ เอ็น พี ซี เดี๋ยวนะ ใครสนใจจะขึ้นบ้าง ไอ้พวกนี้นี่ เดี๋ยว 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 อย่าทำให้โกรธนะ เดี๋ยว ดันเพื่อนให้เข้า เข้าไปซะเพื่อน ฮ่าฮ่าฮ่า อีกสักตัวไหม ใครจะขึ้นอีก ใครจะเป็นอาสาสมัคร ขออาสาสมัครหนึ่งคนครับ ขอผู้กล้าครับ ขอบคุณครับ ไปสิ ฮัลโหล อะไรเหรอ ติดอะไรอะ เอ็น พี ซี อ้วนเหรอ อย่ากลับมา นอนนอนนอน นอนสิ ไม่เอาเข็มทิศ เร็วๆ เอ็น พี ซี โดนฆ่าตาย นะ อ่า อย่างนี้เอง ไปสิครับ คุณ เอ็น พี ซี ที่แสนอ้วน ไปเลย อย่าบอกว่า Minecraft with Furnace นี่มันขึ้นที่สูงไม่ได้ สายได้กินถ่านแล้วนะ เอ๊ะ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  อ้าว เอ้ย เดี๋ยว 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 นะ เอ็น พี ซี รู้สึกค่อนข้างที่จะอ้วนนิดนึงนะฮะ เอ้า เกลียด Minecraft with Furnace จริงๆเลย กินอาหารเยอะๆนะลูก ไป ดันไป เอ้า เอ็น พี ซี กินถ่านต่อไปนะลูก เออ ไปสบายใจเถอะ เอ็น พี ซี อืมตรงนี้ไม่มีรางเหรอ ก็มีนะ เอาติดอะไรอะ เอาติดอะไรอะ แลกได้อยู่ อ้าว เอ้า หยุดทำไม เอ้า แหลกแล้วไหมครับ นี่ขนาดซิงเกิลนะ ไม่ใช่เซิร์ฟเวอร์ด้วย โอ้ โอ้ อย่างเร็ว อย่างเร็ว อ๋อ เราเข้าใจแล้ว มันแหลกไอ้ฟางวางรถไฟ ใช่ไหม เพื่อนนี่ก็ซิ่งเหลือเกินนะ อ้าวไม่เหลือตัวเดียว กินถังไปเยอะเลย น่าจะมีไม้คานมาให้เราบ้างเนาะ เชิญครับ คุณไมคัทอ่ะ เฮ้ย เฮ้ย น่ารำคาญเนาะ ไม่ฮะ ขาดไปตัวหนึ่งเนาะ เนี่ย เดี๋ยวเราจะทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆนั่นเองนะฮะ ก็ เนาะ เดี๋ยวเสร็จแล้วเรากลับมาอีกสักครู่หนึ่งก็แล้วกันนะ มาในกันในช่วงนี้นะฮะ เอ่อ เราใกล้จะลากเสร็จแล้วนั่น นั่น นั่น นี่ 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 นี่คือรูสุดท้ายแล้วนะฮะ รูสุดท้ายของวันนี้นั่นเอง ไปเลย ไปคาร์ดด้วยเฟอร์แนนซ์ไปสี่ จะมาหยุดอะไรแถวๆนี้ อ่ะ ไปต่อไปเรื่อยๆนะฮะ ตอนนี้เราใกล้เสร็จแล้วเห็นไหม เราอุดละ เออ เราไปทางทางสุดท้าย เดี๋ยวฟาร์มเหล็กก็จะใช้ได้สมบูรณ์แล้ว ใช่ไหม ต่อไปก็คือเราต้องเอากระจกมาปิดรู เอ็น พี ซี นั่นเอง แล้วเราก็ขุดทางนี้ออก แค่นั้นแหละ จบ ไปไปไป เอ็ม ไมคัส น่าไม่เวลาลงมัน ปึ๊บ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  มันมันประมวลภาพด้วยเนาะ ไปเลย นั่นแหละ อย่างนั้นแหละ เอ้ย หนึ่ง สอง สอง สาม สี่ อ้าว ห้า เอ้ย ครบแล้ว เย้ เราประหยัดพื้นที่หน่อย อะไรทิ้งได้ทิ้งอีก นี่ไป อะไรอีก นี่เอาอันนี้ออกไปเลย เออ ครบแล้ว ในที่สุดก็ครบสักที ดีใจหน่อยสิ เอ่อ เราเก็บของก่อน เดี๋ยวเราเอาสแลบมาด้วย เดี๋ยวเราจะต้องไปปิดทางตรงนั้นด้วยนะฮะ เดี๋ยวเราไป เอากระจกมาอุดข้างบนก่อน เอ่อ Minecraft This Finance อันนี้เรา เรา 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 เราทุบมันยังไงดี มัน มันแตกคืนไม่ได้ด้วย อ๋อ นี่ไง ตรงนี้เราวางคืนไว้เหมือนเดิม อ่ะ เราเคลียร์ของในตัวก่อน Minecraft เก็บไป ทานเก็บไป เดี๋ยวสั่งเอาไปคืน อย่างนี้เสร็จปุ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บ ตึ๊บ น่ามีเท่านี้แหละ ใช่ใช่ใช่ กระจก กระจกอยู่ไหน อ๋อ กระจกอยู่ใน Ender ตรงนี้เราขุดออก นั่นแหละ เราตัดทางจากโลกภายนอกเลย โอเค โอ้ แปดโมงครึ่งแล้ว โอ้ เร็วจังเลย เออ ขาดไปสามอันเหรอ เอ้ย เอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขาดสามอัน ใช่ใช่ใช่ เดี๋ยวเราลงไปเอาอีกสามอันมาก่อน เด้ย เอ้า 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 อะไรอ่ะ ทำไม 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 โอเค หินเรา เราอยู่ข้างบน ทำไมเราไม่ย้าย crafting table ขึ้นมาตั้งแต่แรก จะให้ขึ้นลงทำไมเนี่ย อ่าเราครับสลับมาอย่างนี้เสร็จปุ๊บ โอเค ครบละ เอา อย่า อย่าทุบ อย่าทุบอะไรทั้งนั้น เดี๋ยว ไอ้แล้วก็เลยมัน มัน มันจะฆ่าเรา อุดไป อุดไป อุดตัน อุดตัน สิวอุดตัน บุบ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  นี่แหละ อย่างนี้แหละ เอ้ย จะเสร็จแล้ว จะเสร็จแล้ว เหลือแค่อุดอย่างเดียว นี่ไง นี่ไง อย่างเงี้ย อย่างงี้ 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 แต่ก็ยังไม่เสร็จสมบูรณ์ เพราะว่าเราต้องไปสร้าง ต้องไปซ่อมฟาร์ม อะไรนะ เอ็น พี ซี ก่อน ตัวนี้ขุดออกนะคะ เกิน อ่า เสร็จแล้ว เย้ ไหนไปดูผลผลิตซิ ที่มันมีไอตัวหนึ่งอ่ะ นั่นน่ะ เอ้ย เฮ้ย มัน เอ้ย เอ้ย เฮ้ย เฮ้ย เจ๋ง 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 เย้ เรามีเหล็กอยู่เท่านี้ อ่า ก็ได้เร็วดีเนาะ ใช่ เร็วมากเลยนะ เดี๋ยวเรา เราเคลียร์ shulker ก่อน เดี๋ยวเอา shulker ออกมาก่อนดิ เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ เราเคลียร์ของก่อน มันมีของที่เหลืออยู่ข้างล่างด้วย เออ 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 ย้ายเลย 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 นี่นี่นี่ stone stone ใช่ไหมนี่ stone เก็บไปเลย อ่ะ อันนี้ครบแล้ว คอยได้เช็ด ender chest stone โอ้โห ขยะเยอะจังเลย stone ไว้ในนี้ อย่างนี้ใช่ไหม ใช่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 เอ้ย มั่วละ มั่ว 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 น่าจะใช่แล้วล่ะ อย่างนี้แหละ อย่างนี้แหละ เออ เออ redstone เก็บไป ไอ้ฟาร์มอันนี้เอาออกมา อันนี้เก็บกระจกไป ไม้ เก็บไป ไม้ไม่ต้องเก็บหรอก เพราะไม้เอาไว้ต่อเติมที่บ้านด้วย ใช่ใช่มันมีบันไดอยู่ข้างบนด้วย ใช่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 อย่าลืมอย่าลืมอย่าลืม เดี๋ยวนะวันนี้ ladder อยู่ข้างบนอะ เดี๋ยวเราไปเอา ladder คืนมาก่อนนี่นี่นี่ อ่าเราเปิด shulker farm กับ shulker stone ออกมาด้วย เดี๋ยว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 จะจบแบบดีๆละ โอเคเรากลับบ้านเอาดินไปเก็บก่อน ที่เหลือเราเอาไปเก็บที่ฟาร์มรางรถไฟนะก็คือรางรถไฟนั่นแหละ อ้าวนี่เราอัดอยู่นี่หนา เออใช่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 เราอัดอยู่ โอเคโอเคโอเคแป๊บนึง เอ้ยเยอะไปหมดแล้วโอ้ตาลายโอเคนะมันจะมีอยู่ตรงนึงแล้วเนี่ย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  ตรงนี้แหละกลางนี่เลยเออ เดี๋ยวนะเราลืมเอาพรวนดินมา อันอันนี้ไม่เกี่ยวอันนี้ไม่เกี่ยว lily pad อยู่ไหน lily pad เอ้ย lily pad เออเออเอออันเดียวกันนั่นแหละ เดี๋ยวเราค่อยมาทุบในคราวหลังดีกว่า เออเออเออใช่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 โอ้เร็วต้องต้องต้องเร็วหน่อย เดี๋ยวนะเราเราซ่อมฟาร์มข้างล่างก่อนดีจบให้มันสวยๆหน่อยไม่ได้เหรอเออไม่เป็นไรหรอกเสร็จละแค่นี้แหละ ทีนี้เลยบาย